สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพบพ้อกับบ่าวโทนครับในช่องบ่าวโทนทองพูนลูกน้องครูนะครับมื้อนี้พบพ้อกันอยู่ที่ตลาดนัดขุนหาญนะครับ ตลาดทุกวันที่ เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า นะครับมื้อนี้เป็นตลาดนัดเสาร์ยี่สิบเก้าอยู่ที่อำเภอขุนหาญนะครับพบพ้อกับบ่าวโทนครับอยู่รอบวงเวียนนะครับ ตลาดจะอยู่ภายในนะครับ ตลาดก็ตัวตลาดนะก็คือบริเวณรอบวงเวียนแล้วก็หน้าสถานีตำรวจนะครับ เป็นสนามหน้าสถานีตำรวจ แต่บ่าวโทนจะลงอยู่รอบวงเวียนครับ นี่รอบวงเวียนนะครับ ลานกิจกรรมของอำเภอขุนหาญครับวงเวียนนี่นะครับ นี่ครับ ด้านข้างจะเป็นร้านป๊อปคอร์นนะครับ กับร้านขายเสื้อสวยๆนะครับนี่ อ่า นี่ครับมาพบพ้อกับบ่าวโทนได้ครับมื้อนี้มีของมาขายเหมือนเดิมนะครับ หอมกระเทียมพริกแห้งนะครับ หอมกระเทียมพริกแห้ง แล้วก็จะมีพันหอม พันหอมแดง พันหอมแดงนะครับ พันกระเทียม แล้วก็จะเป็นหมาก แต่ว่าล่าสุดคือหมากถูกยกแซงไปแล้วนะครับนำมาสิบกิโลนะครับ หมดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พริกก็มีพริกมาสี่ชนิดนะครับ คือพริกแห้งนะครับ จะเป็นพริกจินดาบ้านนะครับ พริกจินดาบ้านจะสีอ่อน สีอ่อนกว่าพริกจินดาอินเดียนะครับ พริกจินดาอินเดียแบบเด็ดก้านคือเขายกถุงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้หมดแล้วนะครับ สองรายการเช้านี้โดนยกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือกะยังขายปกติครับ แล้วก็ราคาก็คือบ่แพงนะครับ แบบมัดนี่ขายแค่โลละสี่สิบบาทนะครับ ราคาหน้าร้านก็สี่สิบบาทนะครับ ที่นี่ก็สี่สิบบาทนะครับ แบบปึงนี่บ่าวโทนเห็นเขาขายกันสามโลร้อยนะครับ สามสิบห้า สามโลร้อย แต่บ่าวโทนขายแค่สามโลเก้าสิบบาทครับ สามโลเก้าสิบครับ สามโลบ่ถึงร้อยนะครับ อันนี้โลสามสิบบาทนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ แวะมาสนับสนุนอุดหนุนกันได้นะครับ ที่รอบวงเวียนนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเย็นมากนะครับ เพราะว่านั่งอยู่ในฮ่มนะครับ พี่น้องบ่มีแดดอุ้ยเย็นจ่อยๆเลยพี่น้องประมาณสิบห้าองศาสิบหกองศานะครับ ตอนนี้ยังขนาดแดดออกนะครับอ่ะผู้ใดสนใจนะครับ มีส่งทั่วประเทศนะครับ พร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ ผู้ใดสั่งหลายได้ราคาส่งพร้อมพี่น้อง ผู้ใดสั่งแบบสิบโลยี่สิบโลสามสิบโลขึ้นไปเนี่ย มีราคาส่งให้ด้วยนะครับ ราคาพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มีราคาพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ผู้ใดสนใจแบบใดทักเข้ามาสอบถามบ่าวโทนได้นะครับ ศูนย์ แปดสาม เจ็ด เก้าสอง ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดเก้าสอง ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ เบอร์บ่าวโทนโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ พร้อมรับสายผู้ใดสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามานะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาทาง เฟซนะครับ บ่าวโทนนะครับ บ่าวโทนนะครับ เข้าไปเบิ่งจะเป็นรูปโปรไฟล์บ่าวโทนถ่ายคู่กับนี่ละ หอมกระเทียมนี่ละ ทักเข้ามาเลยครับ ผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบไหนอยากจะ ไอ ได้สินค้าตัวไหนนะครับ จะเป็นหอมแดงกระเทียมศรีสะเกษหรือว่ากระเทียมจีนกระเทียมเหนือ มีหมดครับ หรือว่าอยากได้ไปปลูกนะครับ ก็มีพันธุ์หอมแดง พันธุ์หอมแบงนะครับ พันธุ์กระเทียมนะครับ ที่พร้อมไปปลูก ให้ได้เลือกได้เบิ่งกันเลยนะครับ มาเลือกมาหากันครับพี่น้องนี่อยู่ นี่แหละครับ ป๊าดมัน มันแก้วสะเพานะครับ นั่นคือเต็มคันรถอะยะครับ โอ้โห นะ เย็นนะครับพี่น้องเช้านี้ วันนี้อยู่ตลาดขุนหาญนะครับ มื้ออื่น วันจันทร์นะครับ พรุ่งนี้วันจันทร์อยู่ที่ตลาด นัดไผ่บึงนะครับ วันที่ยี่สิบ ตลาดนัดไผ่บึงนะครับหน้าร้านก็เปิดขายครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะมาออกตลาดนัดแบบนี้ แต่ว่าหน้าร้านก็ยังเปิดขายปกตินะครับ เพราะว่ามีเหมยลี่ ดูแลหน้าร้านอยู่นะครับ <coughs> หน้าร้านก็มีของคือกันกับอยู่นี่ครับ เพราะว่าขายอีหยังบาโทนกับเจ้ามานะครับ หมากที่นี่หมด แต่ว่าอยู่หน้าร้านน่าจะยังมีอยู่ประมาณ ห้าหกโลอยู่ครับ ผู้ใดอยากได้นะครับ หมากสดสดใหม่ๆนะครับ กิโลละหกสิบครับ หมากกิโลละหกสิบนะครับ แวะไปที่หน้าร้านตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลไผ่บึงนะครับ หน้าร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลไผ่บึงนะครับ อยากได้หอมกระเทียมพริกแห้งก็แวะไปหันก็มีคือกันครับพี่น้อง อยากได้อีหยังก็แวะไปหันนะครับ ถ้าของหมดบ่าวโทนก็ไปรับมาใหม่ครับ ของหมดบ่าวโทนก็ไปรับมาเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดอยากได้หลายอยากได้เป็นกระสอบยกกระสอบ ทักเข้ามาครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะ รับมาให้นะครับ ราคาถูกกว่าขายปลีกแน่นอนครับ แล้วก็ราคาขายปลีกของหน้าร้านนะครับ จะถูกกว่า ทางอื่นแน่นอนครับบ่ต้องห่วงพี่น้อง ได้ของดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน เนี่ยยางหอมปึงครับ แห้งเป็นแห้งครับ นี่ นี่ แห้งเป็นแห้งครับ หัวก็สวยครับ แห้งปานใดบ่ฮู้ครับฮู้แต่ว่าจกออกจากกระสอบหล่นไปเครื่องเข่ง <laughs> แห้งก็สิแห้งเอาโพดนะครับ มันแห้งแห้งจน ใบมันเนี่ยกรอบเลยนะครับ แห้งจนใบกรอบนะครับนี่ ตัวนี้ก็แห้งเต็มที่แล้วนะครับ ไม่มีเขียวไม่มีอะไรนะครับ คือว่า ซื้อไปเนี่ย โอกาสเน่าหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าหอมมันมันได้อายุมันแล้วนะครับ บ่มีอับครับ เอาไปห้อยไว้นี่กินได้หลายเดือนครับ นี่ แบบนี้นะครับ อ่า ใครสนใจก็แวะเข้ามาซื้อหากันได้นะครับสำหรับที่ตลาดนัดขุนหาญนะครับมื้อนี้ อ่า นี่เลยครับ โทรเข้ามาครับพี่น้อง ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด นะครับ ตอนนี้ก็มีไอ้คุณแม่คุณพ่อนะครับ เพิ่นได้โทรเข้ามา อยากได้กระเทียมศรีสะเกษแบบยังบ่มัด แบบยังบ่มัดยังบ่แต่งนะครับ แบบสดสดแบบยังบ่มัดยังบ่แต่งแบบสดสดบ่าวโทนกะจะไปตลาดหอมประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะไปตลาดหอมวันที่ ยี่สิบเอ็ด มาเบิงมาเลือกทักเข้ามานะครับ ผู้ใดอยากได้แบบใดอยากได้เป็น สิบ โล ยี่สิบโล ทักเข้ามาครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะไปเบิงมาให้นะครับ รับรองว่าได้ของดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน ขอบคุณทุกแรงใจครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่ครับมาสนับสนุนนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้สมีสกอนพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าอาจจะถ่ายยามมื้อแลงหรือว่ามื้ออื่นเช้าอยู่ตลาดนัดไผ่บึงก็รอติดตามนะครับ ทางช่องบ่าวโทนทองพูนลูกหนองคูนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสกอนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ